โอเคครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับ
What's the matter, sweetie? You playing hard to get?
What?
I saw the way you were looking at him.
โอ้ซามูวะ
I don't believe this.
นี่ดีกว่า
Could be the one.
He is better looking than you.
ทำการฮิวก่อนกล่องพยาบาลมีเยอะใช้ เอ ดับเบิลยู สองคน
Oh, yeah.
อะไรของ เอ ไอ วะเนี่ย
Let Doctor Nick fix you up.
รักษาแม่สาวน้อยก่อน ชุบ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 
Ooh, all better now.
เออโอเคมาถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับ
Kill that zombie. He's got something.
โอ้ มามาชอบ
Molotovs.
ซอมบี้กุ้มใจเกาะกำแพงเหมือนเครียดทำตัวไม่เหมือนซอมบี้เลยพวกนายอ่ะหืมหืมเครียดเหรอ
Reloading.
ช่วยช่วยให้ไม่ไม่หายเครียดไม่ต้องคิดเยอะ รีโหลด
Got him.
อะไรสโมเกอร์ออกมาทำไมจ๊ะค่อยๆวิ่งนะ
I'm a reload.
จุดไฟเลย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 มากันเยอะเหรอ
I've never done a color tattoo.
กระสุนเราเหลือน้อยแล้วต้องใช้อาวุธใกล้มั้งเคลียร์เนาะเริ่มเหมือนจะเห็นรางรถไฟ
I hear a spitter.
Go in the window.
นี่ไงนี่ไงนี่ไงคุยกับด้ามจอบหน่อยอืมพั่วไม่ใช่จอบจอบพั่วตีพั่วตีพั่วตีโอ้แม่งตายแล้วฮันเตอร์เจ้าพั่วเจ้าพั่วกำจัดหน่อย
Down into the construction site.
กระสุนเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วก็คนเนอะได้โปรดแต่ลูกซองผมไม่ชอบอ่ะพังนี้แม่งกากอาโดอืมโอ้แย่โอ้เฮียซอยแคบอ่ะเอา
Reloading.
ให้
Lighten it up.
อืมปวดไปเลยปวดไปเลยแล้วกัน
Molotov.
เอ้ยอยู่ในซอกไม่บอกใครอยู่ในซอกใจ ประตู เอ้ย นี่แม่งกระโดดเกาะโดนเฉย มึงโอพีไป พนม นี่ไง นี่ไง กูเข้ามาในสวนน้ำเพื่อ เอ้ยอะไรอะไรอืม อะไรแล้ววะ ขึ้นไงวะ ลงมา ไอ้เหี้ยกูงงทางวะ
Reloading. Reloading.
สุดเหลือน้อยแล้ว อืมไม่ไปไหนวะเนี่ย
Careful. Boom around.
หรือเข้าอาคารนี้ เราหาทางขึ้น แน่อันแน่ อันแน่นี่วะ อ๋อลงทางนี้เฮียกูก็ว่าอยู่ อืม อืมอืม อืม ไม่ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่วะจอบเอ้ยพวก เอ้ย แม่งคานมาวะ เฮ้ยอืม อืมแตกสอง
Reloading.
โอเคกูต้องมุดรูใช่ไหมเนี่ย อาโรอืม อืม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 ไม่กระแทกกูฟาดเลย เล่นของที่ใกล้มันจะกระแทกเพื่อ อืมอืม อืมฟาดไปเลยแล้วกัน
Through this building.
Reload.
เฮียผีร้องไห้ละ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไอ้เวรนี่เอาขี่คอกูอีกเอา
Jockey!
อ๋อเห็นแล้วเอาไปเลยเอาไป นี่ไงนี่ไงนี่นี่ไง ตายไปนะ เจอลูกซอง แต่กระบอกเนี้ยได้อยู่ จอบแม่งไม่ผ่านว่ะอันนึงไดก๊อปดีกว่า
Grabbing a golf club. Guns here.
กันเชี่ย
Oh, hell yeah. I'm taking an auto shotgun.
อืม ลึก
Okay, that's gonna last for a bit.
โอเค
Up these stairs.
คิดว่านะน่าจะต้องขึ้นบน
Don't mind if I do.
โอ้ โอ้มันนี่ ไม่เอาไม่ต้องการ เป็นพวกโง่โง่ ต้องขึ้นดีกว่า ฮัลโหลไดกอฟ พี่ไดเอง
Jockeys around.
ขี่มา แจ็คกี้ครับ โอ้ไฟลามมันไหมเนี่ย เฮ้ยสโมเกอร์ ทำการไว้เด็กๆ เขาเรียกว่าคุมกำเนิด ดัง ยังมาอีกยังมาอีกไม่เหม็นไม่เบื่อกันแล้วไง อู้บูเบอร์เต็มหน้ากูเลย เนี่ยถ้ามันโดนอ่ะผีมันจะแห่มาเราเพราะว่ามันเหมือนแบบว่า mark จุด มาดิได้พี่ได้เองพี่ได้เองพี่ได้เอง พี่ได้เองมาพี่ได้เอง
Incoming!
พี่ได้เองเออมึงวิ่งไปหวดมันไป
Grabbing a Molotov. Throwing a Molotov.
นี่อะดรีนาลีน นี่กล่องอะไรวะ
Reloading here!
โอ้มามาทอกเต็มเลย
The tour's through this jazz club.
We can get down here.
ยังไม่โดด วิ่งลงดีวะ เลือดกูลดฟรี โอ้ซากศพอื้อเลย เช็คเช็คทีละห้องถือไม้กอล์ฟคู่ใจไว้
Everybody grab a weapon.
แคปโบเวปเพน ลงทางนี้หรือเปล่าวะ กูลงผิดชีวิตเปลี่ยนนะเนี่ย ตึกตึกเดี๋ยวขอคำนวณก่อน น่าจะลงทางนี้
Yo, that was a nice shot.
ตัวเฮียอะไรร้องอะ ร้องอะร้อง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 อะไรร้องอะไรร้องอะไรร้องอะไรหืม
Reloading. Hey, stop that zombie! We got a hunter.
เดี๋ยวลูกซองอาร์ซิเมนต์แตกเลย
Two.
โอเคตัน ผมก็มั่วของผมไปเรื่อยเนาะ โอ้โออืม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  อ่ะให้
Lighten it up.
ไอ้เหี้ยปลาผิดผิด มันจะเข้าไปทำไมล่ะอีกลวก
Nice job.
อ้าวตายตายกูว่าตาย
Healing. Take this. Hey, That worked. Thanks a lot. I'm on my way.
There's a smoker around here.
ตายซะไอ้เวน
No.
แม่มึงก็ยังจะดึงได้เนาะทะลุ ช่องแคบมะละกาไปเนี่ย
Jockey.
แจ็คกี้อ่ะแจ็คกี้อ่ะ ดูเขาตายเลยเออน้องตายน่าสงสารจังเลย ปวดทักทีไอ้ปวด
First aid.
First aid คืออะไรอ่ะโอเค กูต้องใช้ เอ ดับเบิลยูพี
This'll take us under the river.
จริง มันนะวะ นี่ชุบชีวิตเออแต่ภาคนี้มันต้องใช้เครื่องเครื่องปั๊มหัวใจ ในการทุบอย่างเดียวนะวะ พี่ได้เองพี่ได้เองโอ้โอ้อ้วกไม่โดนแล้วสิ
Pipe bomb!
จบ
Hunter!
รออย่างเดียว
Reload. Reloading.
Reloading.
I'm a reload. Follow the walkway.
Get her around.
We got goo!
นั่นแน่ เล่นของสกปรกเปลี่ยน ปืนเลย
Everybody grab a weapon.
ตอนนี้กระสุนหมดแล้วต้องสวาปปืนกระบอกใหม่ นี่แหละกระบอกนี้ดี
Reloading. Reloading.
โอ้ตัวใหญ่มา
Jockey, jockey, jockey.
จากกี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 อ่ะ
Shotgun.
Reloading.
Reloading.
อะดรีนาลีน
Grabbing a shot.
วิ่งเร็ว
Five goddamn dollars for an under the river tour.
อะไร อะไรอะไร
Phase two coming in twenty ten? Shit, phase one ain't done.
Now don't waste this by getting pounced on or something.
ตายพวกนึงอ่ะ มันจะตาย
Mmm, that fixed me up real good.
Yes.
ไปต่อ ไปเรื่อยๆด่านมันซับซ้อนนิดนึงด่านนี้
Let's get off these stairs.
อู้ มันเป็นลูกโซ่ลูกกระสุนพิเศษนี่เอง โอ้โอ
Who wants to jump first? Fire coming!
ปาระเบิดเมาหมดท้อง โอ้ยมึงปีนได้ไงเนี่ย อืม ยังไม่ลงมานะลองไฟมอดป่ะ โอ้ยแน่แน่แน่เอ้ยโดนดึงไอ้เหี้ยมันอยู่บนหัว
Boomers around.
มันต้องลงไปละ นี่ไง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  ลงไปดีกว่าไอ้เหี้ยมันที่แค่
Can't shoot me, man.
มันสเปซนะเป็นลูกกระสุนพิเศษ เดี๋ยวใส่เพิ่มไม่ได้ด้วย อีกนัดนะหมดละ ของดีหมดโอ้แล้วอยู่ในน้ำ ไม่เดินช้าด้วย
Hey, Nick. Splash fight?
Don't you dare.
ตอนชุดเดีย
Cool.
Everyone out of the pool.
Watch out, Charger.
นี่ นี่
We got a charger.
อุ้ยอ้ายกระเด็น ไอเวน ตายไปละไอแทง ไอแทงจีนแดง มันคือแทงเหมือนกันนู่นของจริงมาแล้วตัดเวียงหินมาก่อนเลย มึงนึกว่ามึงเป็นเดอะฮักเหรอ จุก แบบหลังเสา รีโหลด
Get ready.
อ๋อ
Tank.
อู้ กระเด็น แม่งแทงแทงกันในท่อระบายน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ส่วนเตียนมากเลย อะดรีนาลีนนะจะได้ไวๆ
I'm grabbing the big gun.
โอ้เชดแมน โอ้ยเหี้ยปืน
Goo incoming!
ขึ้นมาดิพวกโง่
Move, move, move.
Hell yeah.
For sure.
Ah.
ได้ปืนโหดแล้ว เอ็ม ห้าสิบ
First aid here.
โอเคไปไม่ได้นะ
Reloading.
ดูตัว เอง
I gotta heal.
มันมี มันมีบูมเบอร์อยู่ ไม่ไปเลย
Ah,
คนอื่น
better.
เอ็น พี ซี ช่างมัน เฮ้ยมีกระสุนแม่งจำนวนจำกัดด้วยไอ้เหี้ย อาโร <laughs>
Let's get ready.
ว่าไงจ๊ะ
Kill that zombie, it's got something.
นี่ไง ฟาดไปให้ ดาชิเมนต์ด้วยอ่ะฮิวตัวเองเหรอ
Yes, stand still.
พี่ได้เอง
Much, much better now.
โอ้โหกระสุนเก็บเพิ่มไม่ได้ด้วยหมดแล้วหมดเลยปืน
We got Molotovs.
ปืนเด็ด เฮ้ยแฉลงฮับไลท์
I hear one of those little things.
I opened it.
Let's just get
โอ้โหเกาะกูอีกแล้ว มา แล้วกูต้องไปไงอย่าบอกว่าลงข้างล่างนะ วนเข้าไปอ๋อ มืดด้วย
Don't stop in the sewer.
โอ้ยมาเลยพวกเวน
Reloading!
ต้องปลาดักหน้าไปก่อน
Molotov! Let's get out of the goo!
โอ้แล้วกูต้องฝ่าดงซอมบี้ไป เพื่อที่จะไปตรงนู้นเนี่ย
Reloading!
ดีหมดละเหลือแต่แฉลงฮับไลท์แล้วกู มาดิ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  come on come on baby มา มามาขึ้นก่อนแล้ว
Reloading here!
คอยปิดสวิตช์ มันมาอยู่เรื่อยๆอะผีอะ
Come on!
ฟาดฟาดขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมโอ้ยโดนดึง โดนดึง
Heads up!
โอ้ยตรงละ อะไร อะไร มาดิมา come on มามา มาขึ้นมาขึ้นมาตัวไหนขึ้นมา โอ้โดนจับ อืมปืนกูไม่มีกูพลาดแล้วกูเก็บกระบอกนั้นมา
You pick me up.
ปืนไม่มี
Keep moving.
Reloading!
สายแทงที่แท้ทู
Hey, I'm reloading.
โอ้ พอโอ้โห อะไร ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว มาสิบไม่ถือว่าลุม สิบหนึ่งไม่ถือว่าลุมสิบหนึ่งไม่ถือว่าลุม
Up the ladder.
อ้าวโดดลงมาตาย
Reload.
ลงมา
Somebody's gonna need these.
สิบหนึ่งไม่ถือว่าลุม ยิงมันเดี๋ยวไม่ไม่มีปืน สิบหนึ่งไม่ถือว่าลุมสิบหนึ่งไม่ถือว่าลุมสิบหนึ่งไม่ถือว่าลุมอืม อุ้ยเฮียมึง
On me.
ชักกี้แม่งขี่คอกูอีกพ่อเป็นฟลามิงโก้อะ
This stuff burns, man. Shot.
ไม่ขี่ตัวเองอ่ะรอกดหมด
I'm gonna heal.
มันไม่ขึ้นมาวะไอ้ตัวนั้น มาแล้ว นี่ไงแฉลงแฉลงพิทักษ์โลก
Heads up.
ขึ้นมาดิ
Bill's here. Let's go, let's go.
ต้องสั่งหน่อยนะ เอ ไอ มันโง่
Yeah, boy, I got your back.
Safe room.
โอเคโอ้ กว่าจะผ่านมาได้
Can we close that door?
เดี๋ยว ท่อระบายน้ำ
Straight.
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรอชม อี พี หน้าต่อนะครับ แล้วเจอกัน